คิดว่าการทำศัลยกรรมก็ไม่ใช่เรื่องผิดอะไรนะครับผมถ้าเกิดเราทำแล้วหล่อขึ้นทำแล้วสวยขึ้นเนี่ยก็ทำไปเถอะครับถ้าเกิดเรามีทรัพย์พออย่างเงี้ยเพราะว่าศัลยกรรมนี่มันก็ช่วยได้หลายอย่างช่วยให้เรามีความมั่นใจขึ้นสำหรับคนที่แบบประสบอุบัติเหตุมาต้องการศัลยกรรมจริงๆอะครับมันก็เป็นเรื่องธรรมชาติที่ต้องมีการแก้ไขอยู่แล้วครับผม
การทำศัลยกรรมในปัจจุบันนี้นะครับก็อาจจะต้องพิจารณาตัวเองว่ามีข้อดีข้อด้อยยังไงโดยเฉพาะในเรื่องของหน้าตาเนี่ยนะครับให้เหมาะสมกับตัวเองแล้วก็อย่าให้มันมากเกินไปครับผมว่าน่าจะดีที่สุดนะครับ
การทำศัลยกรรมนะคะมันก็ขึ้นอยู่กับดวงด้วยนะคะโบว่าคือแบบบางคนทำมาก็ดีบางคนทำมาก็ไม่ดีนะคะถ้าเกิดอยากจะทำจริงๆนะคะโบว่ามันต้องเลือกทำให้พอเหมาะกับตัวเองอะค่ะ
หล่อขึ้นสวยขึ้นมันก็ดีนะแต่ผมคิดว่าถ้าเกิดทำไปแล้วมันไม่ดีมันแย่กว่าเดิมอ้าวเซ็งเลยอย่างนี้มันมันต้องคิดดีๆเหมือนกัน
สำหรับน้องๆเด็กๆนี่คือชมว่าจริงๆหลายๆคนรูปร่างหน้าตายังไม่เข้าที่เลยด้วยซ้ำอะไรเงี้ยบางทีถ้าเขาโต มันยังอาจจะมีอะไรที่เปลี่ยนแปลงได้อีกอะไรเงี้ยรอไว้แบบเอออายุประมาณนึงนิ่งๆก่อนอะไรเงี้ยเราค่อยทำก็ได้ถ้ายังอยากจะทำจริงๆ
แหมเมื่อกี้นั่งนึกนะมีคำถามเกิดขึ้นในใจน้องเลยว่าถ้าพี่จะรู้ว่าแฟนตัวเองเนี่ยไปทำศัลยกรรมมารับได้ไหม
ทำไมครับ เอารับได้ดิมันเป็นเรื่องปกติธรรมดามากพี่
จริงเหรอเออเหมือนกันน้องก็รับได้
เออ ใช่ไหม
จะไปทำมาน้องก็ยังรับได้เลย
อ้าว ไม่ได้เป็นพิธีกรคู่กันเฉยๆพี่
โอ้ยน้องขออุบอิบ
อุปริยะ
อ๋อเหรอเออก็รับได้
รับได้
จมูกไม่ได้ทำมานี่เราอ่ะ
โอ้โหพี่
เป็นคนสันกำแพงหรือเปล่า
ทำไมอ่ะ
รู้เด่นมาเชียว
นี่มาไปเขื่อนป่าสักชลสิทธิ์เลยนะ
เออ
น้ำมาหลากๆนี่นอนขวางกั้นน้ำได้
อย่าผ่านไปแถวราชประสงค์ราชประสงค์ไม่ได้นะตำรวจจับนะ
ทำไมอะพี่
นึกว่าแกนนำ แกนนำมา ไม่ไหว
มาเป็นแกนวิ่งครับเข้าเส้นชัยก่อนเพื่อนเลย
เออ
อ้าวโอเคนะครับยังคงส่ง เอส เอ็ม เอส เข้ามาร่วมสนุกกันได้ สี่ สอง สอง หนึ่ง ห้า หนึ่ง เก้า ส่วนไหนในร่างกายของคุณที่คุณอยากจะเปลี่ยนมากที่สุด
ช่วงนี้เรามาพูดถึงเรื่องที่ว่าทำแล้วว่ามันเกินไป
ได้เลย
มันเกินงาม
ได้เลยมีตัวอย่างมากมายก่ายกองอย่างเช่นมีมิสอาร์เจนตินาคนหนึ่งที่เขาทำศัลยกรรมแล้วเสียชีวิตพี่
สงสารนาง
คือเขาไปทำศัลยกรรมยกยกสะโพกคือยกเนี่ยยกบั้นท้ายขึ้นเออเหมือนสาวอเมริกาใต้สาวอาร์เจนตินาเขาต้องใส่บิกิน่งบิกินี่ไปเล่นทะเลกันหน้าร้อนต้องเนาะยนโฉมกันนิดนึง
อืม นางคิดเยอะเนาะ
ใช่ใช่
นางตายเลยไว้
ตายเลยเพราะว่าเนี่ยมันมีลิ่มเลือดนะไปอุดที่ปอดอืม
นั่นไงมันอุบิเหตุอุบัติเหตุเออและอีกคนนึงอย่างน้องอะไรที่เป็น
ใช่ใช่ใช่
ทีมชาติของเรา
น้องบุ๋มน้องบุ๋ม
น้องบุ๋มใช่ไหมครับที่ไปทำจมูก
น้องบุ๋มเป็นนักกีฬาทีมชาติทำจมูกแล้วก็แพทย์วางยาสลบนะครับคือการวางยาสลบต้องขอขอเสริมนิดนึงได้ไหมเวลาใครก็ตามที่อยากจะเอ่อทำจมูกหรือว่าทำศัลยกรรมแล้วก็ต้องมีการวางยาสลบนะต้องมีวิสัญญีแพทย์มาวางยาสลบให้คุณ
จะมาวางสุ่มสี่สุ่มห้าเองไม่ได้นะ
ไม่ใช่ว่าแพทย์ที่เป็นศัลยแพทย์จะมาวางยาสลบให้คุณได้ต้องมีแพทย์เฉพาะทางที่จะวางยาสลบให้เราเขาจะต้องคำนวณว่าเราเพศอะไรอายุเท่าไหร่เราความดันโลหิตเป็นเท่าไหร่อะไรอย่างนี้เพราะฉะนั้นใครก็ตามทำศัลยกรรมถูกๆต้องระวังเหมือนน้องบุ๋มนี่ไงเป็นไงเนี่ยพลาดเรื่องตรงวางยาสลบนี่แหละ
อืม อืม เหรอโอ้ยก็เป็นอุบัติเหตุ
เออ เป็นอุบัติเหตุไป
อีกอันหนึ่งเหมือนกันนะแต่ที่อยากให้พูดถึงมากที่สุดคือนี่ฝรั่งคนนี้ฝรั่งคนนี้นี่ดาราฮอลลีวูดไง
นะครับ อะไร อ๋อ
โจซี่ลีนอะไรน่ะ
คนนั้นที่เขาไปผ่าตัดศัลยกรรมทำตัวเป็นแมว
ว้ายชอบนางเนาะ
คือมันอย่างนี้คือสามีนางอ่ะเป็นคนชอบแมวนางก็เลยอยากจะเอาใจสามีด้วยการทำหน้าตัวเองให้เป็นแมว หมดค่าผ่าตัดศัลยกรรมไปทั้งหมดประมาณเจ็ดสิบล้านพี่
ผลค่าเจ็ดสิบล้าน
เจ็ดสิบล้าน
และหน้านางได้สิ่งที่นางได้มาคุณพระ
สิ่งที่นางได้มาน่าเป็นแมวเหมือนเหมือนแมวที่โดนรถชนแล้วผ่านเสียผ่านชีวิตที่เก้ามาแล้วบวมชึงนี่แหละตัวอย่างที่คุณผู้ชมเห็นนะครับที่เราได้พูดกันไปนะครับเป็นตัวอย่างของการทำศัลยกรรมที่ไม่พอดีพี่คือคนเหล่านี้เนี่ยนะครับที่เรายกตัวอย่างให้คุณผู้ชมฟังไปเนี่ยนะครับอาจจะเกี่ยวเนื่องกับอาการอาการหนึ่งในสมัยนี้พี่อาการที่เขาเรียกว่าการเสพติดศัลยกรรมอ
อาการ ถูก
ืมอืม
อยากรู้ไหมว่าจริงๆแล้วในการศัลยกรรมยังไงถึงจะพอดี
อยาก
ถ้าอยากรู้ไปถามหมอผู้เชี่ยวชาญดีกว่าเพราะพี่ไม่รู้
อ่ะโอเคไปครับ
สำหรับการเสพติดศัลยกรรมครับเราถือว่าเป็นภาวะผิดปกติซึ่งซึ่งเกิดจากผู้รับการรักษาผู้ที่ได้รับการผ่าตัดเนี่ยไม่พอใจในสภาพตัวเองนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยก็จะหาข้อบกพร่องแล้วก็ทำศัลยกรรมซ้ำแล้วซ้ำเล่ามันก่อให้เกิดผลเสียกับร่างกายเขาเองนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเราคงต้องทำการรักษาให้อาจจะต้อง มีการสื่อสารร่วมกันระหว่างแพทย์ผู้ทำการรักษาหรือว่าทางจิตแพทย์นะครับที่จะเข้ามาดูแลผู้ป่วยให้เขาปรับสภาพรูปร่างแล้วก็จิตใจให้เขายอมรับในสิ่งที่ตัวเองเป็นให้ได้นะครับ
นี่ไงศัลยกรรมเห็นไหมแล้วมันบอกไม่ได้มันมีมาตรฐานไว้ว่าอันไหนคือพอดีแค่ไหนคือพอใจแค่ไหน
ครับ อืม อืม
พอเธอพอสักทีอย่างเงี้ย
อันนั้นคือต้องเตือนกันช่วงสุดท้ายเลยแหละถ้าทำมากเกินไปก็ต้องพอเถอะ
ไม่ไหวจะเคลียร์
ใช่คือมัน
หน้าเพลียมาก
คือมันมีเส้นบางๆขั้นจริงๆนะพี่ระหว่างคำว่าพอใจกับคำว่าพอดีมันขึ้นอยู่กับใครก็ตามที่เริ่มทำศัลยกรรมไปแล้วพอเริ่มเสพติดปุ๊บต้องกลับมานึกถึงตัวเองนะว่าเฮ้ยมันจะเกินงามไปหรือเปล่า
เหมือนข่าวสาวเกาหลีไงที่หมอไม่ยอมทำศัลยกรรมให้เอาน้ำมันพืชฉีดหน้าตัวเองเล่นว้ายเติมน้ำมันพืชฉีด
อืม อ๋อนั่นนะสิ อันนั้นก็เกินไปเรียกว่าการเสพติดศัลยกรรมแล้วนะคุณผู้ชมนะเพราะฉะนั้นเราต้องวัดตัวเองนะว่าตรงไหนถึงจะพอเหมาะพอควรกับอาชีพการงานของเรากับอายุของเรากับสภาพร่างกายของเราด้วย
เนาะ โอ้ต้องมีหลายอย่างนะก็ต้องมีข้อคิดข้อคำนึงก่อนจะทำนิดนึง
ใช่ใช่ใช่ ถูกต้องครับเพราะว่าทุกอย่างที่ทำศัลยกรรมต้องเตือนคุณผู้ชมเลยนะครับว่ามันเป็นการเอาสิ่งแปลกปลอมเข้าไปสู่ร่างกายอ้าวโอเคมาช่วงท้ายของรายการนะเราก็จะมีคำถามนะครับจากคุณผู้ชมทางบ้านมาถามกันเกี่ยวกับเรื่องของศัลยกรรม
ยังไง ฮะ
เอาเราไปฟังกันดูครับ
ไม่ทราบว่าน้องสาวที่จบม หก แล้วกำลังจะขึ้นปีหนึ่งอะค่ะ สามารถทำศัลยกรรมได้หรือเปล่าอะคะ
ก็ตอบว่าทำได้นะครับแต่ว่าก็ควรจะศึกษากันก่อนช่วงอายุที่เหมาะสมที่จะรับการผ่าตัดศัลยกรรมนะครับจริงๆเนี่ยเราเราทำได้เกือบทุกช่วงอายุนะครับแต่ว่ามีข้อเว้นนิดหนึ่งว่าในในในเด็กหรือในผู้เยาว์ที่มีอายุต่ำกว่าสิบแปดปีเนี่ยส่วนใหญ่จะต้องได้รับการยินยอมจากผู้ปกครองก่อนนะครับแล้วก็หลังจากนั้นเนี่ยก็ก็จะช่วยกันตัดสินใจระหว่างแพทย์กับกับผู้ปกครองว่าเด็กนะจะจะเหมาะสมที่ทำการผ่าตัดไหมนะครับ
ครับผมก็ได้รับคำตอบไปแล้วนะครับแล้วก็ประเด็นของเรา
นะฮะ นี่ แก่นเลยไงเออทองแท้เลยเออว่า
ถึงแก่นเลยเออนะจะทำหรือไม่ทำยังไงต้องตัดสินด้วยวิจารณญาณของคุณผู้ชมเองนะครับแล้วก็ใครก็ตามที่อยากติดต่อในรายการของเราส่งข้อคงข้อความเข้ามาได้นะครับ
นะครับ
สี่ สอง สอง หนึ่ง ห้า หนึ่ง เก้า หรือว่าทาง Facebook ก็ได้อย่าลืมแชร์มาด้วยนะครับกิจกรรมที่เราฝากกันไปทรงพระเจริญถือป้ายกันมาถ่ายภาพมาเยอะๆครับ
อันนี้สำคัญมากเนาะ
สำคัญมากครับ
แล้วก็มาพบกับเราสองคนกับเรื่องราวแซ่บๆกันได้ให ทุกวันจันทร์นะครับเวลาประมาณ
สี่โมงห้าสิบห้า
สิบหกสี่โมงห้าสิบห้านั่นเองนะครับทางททบห้าแห่งนี้เนาะ
ประมาณนั้น ใช่แล้วนะครับแล้วก็ปิดจากโทรทัศน์ไปนะครับอย่าลืมไปฟังเราครับเราสองคน on air กันอยู่นะครับที่ เก้าสิบ รวมมิตรเรดิโอหมุนวิทยุกันไปก็ได้นะครับหรือ ดับเบิลยู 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 ดอท เก้าสิบ รวมมิตร ดอท เอฟ เอ็ม ฟังออนไลน์กันได้ด้วย
สนุกเวอร์
ถูกต้องเลยนะอ้าวโอเคประเด็นแซ่บๆประเด็นยำๆกันนะครับจะเป็นยังไงต่อในอาทิตย์หน้าประเด็นมันจะน่าสนใจขนาดไหนเดี๋ยวเจอกันแน่นอนครับ
อืม นะสำหรับวันนี้เราสองคนลาไปก่อนนะ
ครับ
สวัสดีครับ